โอเคไปเลยมึงพากูไปขายไข่ดิกูอยากรู้ไอ้เหี้ย
ขึ้นเพื่อนขึ้นขึ้น
พากูไปรู้จักการค้าขายหน่อยดิเป็นมือใหม่คนแรกเนี่ยมันเป็นยังไงวะในเมืองนี้
ได้เพื่อนได้แต่ว่าเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนเพื่อน
โอเคจัดไป
เราต้องเต็มถังไว้ก่อน
โอเค ตอนนี้ไปร้านน้ำมันบ่
แม่นไปปั๊มน้ำมันก่อน
เออกูก็อยากรู้เหมือนกันที่ว่ามันเติมน้ำมันเติมยังไงวะนี่เหรอ ฮะไม่มีพนักงานด้วยเติมเองด้วยมันต้องลงด้วยบ่
แม่นแม่นมันต้องลงนะมึงลองเติมอยู่บ่
ไหนมาลองดูดิ
นี่มึงมากด E ใส่หม้องตู้น้ำมันนี่
เดี๋ยวนะเอ้าผิดยังเฮีย โอเคกด E ใช่ไหม
กด E เพื่อน
แล้วก็
นั่นแหละ
อันนี้คือมันกำลังเติมใช่ไหม
แม่นตอนนี้กำลังเติมน้ำมัน
ฮะไอ้เหี้ยแม่งท่าไม่โคตรแปลกไอ้เหี้ย
เติมแล้วเหรอบ่
อ่ะเสร็จแล้ว เสียเงินไป 194 บาทโอเคไปขึ้นรถมึงขับเลย
ขึ้นรถเพื่อนขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
มึงขับเลย
แต่มึงเติมน้ำมันนี่มึงต้องขับรถดีๆเลยเด้อเว้ยถ้าชนปั๊มขึ้นระเบิดเลย
อันนี้โอเคอันนี้เข้าใจไอ้แล้วไอ้ที่มันเหมือนผ้าพันแผลสีแดงๆโบแดงๆมันคืออะไรวะมันดีข้างหลังเราอะที่อยู่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันอะมันคืออะไร
วงแดงๆน่ะบ่
ใช่
อ๋อหม้องขายยาหม้องหาเงินทางลัดแต่ว่ามึงสิตรวจจับ
เฮ้ย เอาดี <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่ากูเห็นงานใหม่แล้วไอ้เหี้ยแต่ว่าไปขายไข่ก่อนเนี่ย
จูมันรวยเด้แต่ว่ามันรวยเด้
เดี๋ยวเราเอาไปทีละขั้นตอนเราไปขายไข่ก่อนเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักการขายไข่ก่อนว่ามันได้เงินเท่าไหร่วันนี้เรามีพี่เพิร์ด ขับรถให้แล้วก็นำทางเรา
เราจะไปขายไข่
วิธีการซื้อขายของนะครับผม เราจะขายของที่มันถูกกฎหมายก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปขายของที่มันผิดกฎหมายนะครับเดี๋ยวเพิ่งลองก่อนดิ โอเคตรงนี้กด E ใช่ไหมกูทำไมมันกดไม่ไปไหนเลยฮะ
มึงเอาไข่มาให้กูก็ได้
เออขายแล้วขายแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวยไปไป
โอเค แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย
กูว่าจะลองไปเฮ็ดงานแมวมึง
จัดไป
โอเคแมวมันได้แพง
งานไหนมัน พากูทำไปก่อนตอนนี้กูอยากรู้เฉยๆว่ามัน การขายการทำมันทำยังไงนี่เหรอตรงขายหมูฆ่าหมูอะไรอะ
แม่นเพื่อนแม่น
แล้วมาทำไงพากูไปทำดิ เฮ้ยคนเยอะด้วยวะไอ้เหี้ยเฮ้ยหมูน้อย
มา หมูน้อย
<laughs> ไหนอะมันเก็บได้เท่าไหร่อะ
เก็บได้50เพื่อน
นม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 
มัน ครับผม
เออ ไอเนี่ยคนเนี้ยเองให้กี่คะแนนเต็ม10
คนไหนอะพี่คนเสื้อแดงหรือว่าอะไร
เนี่ยใช่เสื้อแดงเสื้อแดง
โอ้เสื้อแดงเหรอ
ใช่เต็ม10 ให้เท่าไหร่
ผม ให้8เลยพี่น่ารักดี
ให้ไปเลยเอ้ยเอาเรื่อง
ใช่ใช่เฮ้ ย เฮ้ยผมชอบท่านี้ว่ะเฮ้ยท่าเต้นพี่สุดยอดมากโอ้ตายแล้ว
ขอสัก 10 20ดิ
น้องหมู
โอ้โห
<laughs> โอ้โหใครเตะหมูตายเลยเฮ้ยแล้วใครนี่ยืนเต้นเท่จังวะ
เออจูจู
อะไร
จู
อะไร
ห้องต้องไปฝากเงินเด้
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวถือปล้น
มึงได้เท่าใดละนี่เนี่ยมึงไง
ได้48แล้ว
โอ้โห
49ก็ตอนนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเก็บตั้งนานมึงเพิ่งได้เท่านี้
<laughs> ไปจูปะ
ไปเดี๋ยว
มึงกดบอกตัวไหน
กูไม่ได้กดกู ถ้าพูดมันก็พูดเลย
เปิดไปตลอดเลยบ่
เออ
เฮ้ย อะดี
เออเฮ้ยมันกูดูของในตัวกูไม่ได้เนี่ย อ๋อนี่ไง
ทำมือเป็นรูป F2 เพื่อน
กดแล้วมันดีเลยมันช้ามันกูจะขายออกยามได้ระบาดนี่ <laughs> เฮ้ยครั้งนี้เร็วอยู่ปะ อ๋อเมาส์หายเฮ้ย โอเค ไปกูขายแล้ว
ไปเก็บทุเรียนมาล่ะ
จัดไป
ได้ได้ได้ โอ้โห เหี้ยหัวเราะ
เฮ้ยทำไมน้ำมันรถมึงไม่ลดเลยวะ
มันลดช้าเราเติมมาเต็มถัง
วะ อันนั้นก็คือคนที่เล่นใช่ไหมยืนอยู่นั่นนะ
ใช่ใช่ใช่เพื่อน
มึงลองลงไปคุยดิ เฮ้ยมันเอาจริงวะ
พี่สาวครับ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
อ่าผมต้องมาหาหมออะไปหาหมอได้ที่ไหนครับ
อ๋อเข้าไปในโรงพยาบาลเลยครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
ครับ
ไอ้เหี้ยนี่คุยกับสาวสวยว่ะ
เอ้ยนิดนึง
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเขาต้องถามเขาเจ้าไปเรื่อยๆเข้าตาถาม
วะ วะ
แมน
โอเค
หมอครับหมอครับ เออ
เอาแล้วหมอไปไหนเนี่ย
หมอไปไหนเบิดวะ หมอหายหมดเลย นี่เหรอ
เฮ้ย
<laughs>
อันนี้คืออะไรเนี่ยเรื่องมันเต็มแล้วใช่ไหมเราต้องนอนไปเรื่อยๆใช่ไหม
แมน มึงต้องเมืองเลือดว่าเลือดมึงเต็มแล้วบ่ถ้าเลือดมึงเต็มแล้วจะกด X
อ๋อ ขอบคุณที่บอกทางนะครับอ๋อกูไม่ได้ขับไอสัตว์เดี๋ยวกูไม่ได้ขับ
เอาพี่
<laughs> ไหนว่าสวนทุเรียนมันเป็นยังไงวะ
เข้าไปดูจอนชาวไร่
ยี่จอนชาวไร่วะ
เฟิร์สชาวไร่ก็คือชาวไร่
เออ เฮ้ยเก็บทุเรียนมันได้เยอะนะเว้ยตังดูทรงกันนี่
ต้องลองดูอ่ะมันน่าจะได้เยอะอยู่อะ
นั่นเหรอ ทุเรียน
ใช่ใช่เพื่อนใช่
ตามนี้มันไปเก็บยังไง
มาตรงนี้เพื่อน
เอาแล้วไข่เลยเห็นมันอีกแก
มันเป็นไอตัว ABC เบิกรถเพื่อน
เย้ดูท่ามันเนี่ย <laughs> กูพร้อมงัดนะ
เดี๋ยว ก็ มันต้องเต้นคู่กับมันแล้วอ่ะ เฮ้ยอยากได้อะ
ไอ้ท่าเต้นมึงโคตรตลกเนี่ย
อยากได้อะ
เดี๋ยวกูบ้างเงี้ยกูบ้างไหนมันเป็นยังไงวะไอ้เหี้ย นี่ ยังขอบ้างเนี่ยไปอู้อะไรสาระอ่ะตอนเราไปหาทำเวียกทำงานของเราดีกว่าเนี่ย ไปเก็บปะ ไหนมันเก็บไงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อเนี่ยใช่ไหมนี่ อ๋อ โอเค
โอ้มันได้30อันละ
ใช่ เฮ้ยอะไรที่เป็นตังเอาหมดอะ มาแข่งกันดูว่ากูกับมึงใครจะเก็บได้ก่อนกันไปแล้วจังหวะนี้ เพิร์ดกับจูเนียร์ใครจะเสร็จก่อนกันนะครับผมทุเรียนทำไมมันวางเหมือน อยู่ในถาด UFO เลยวะ มึงได้เท่าไหร่ละ
กูได้7อันละ
เฮ้ยกู12แล้วน้อง เฮ้ยเพิร์ด
คนเก่าคนเก่า
คนเก่าปะ
แมนแมนคนเก่าเพื่อนคนเก่า
เอามึงจำได้อะ
จำได้
กู
ก็ได้
กำลังจะมาถามมึงเนี่ยว่ามันใช่คนเก่าไหมวะ
คนเก่าเพื่อนคนเก่า
<laughs> สวัสดีครับพี่ ฮัลโหลไม่ได้ยินพี่เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรนะ
เมื่อกี้ว่าอะไรหรือเปล่าคะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่หูฟังค่ะ
เฮ้ย เปล่า
อ๋อ
<laughs> คนเก่าเนี่ย
คนที่เจอใน
ใช่
คนที่เจอตรงนั้นอ๋อโอเคโอเค
<laughs> อันนี้พี่เอาไปทำอะไรไปทำไปขายบ่
อันบอจะเอาไปเอาไปทำบัวลอยค่ะแล้วก็
อ๋อไปทำบัวลอย
ใช่ใช่ คนในเขาแนะนำมาให้ไปทำบัวลอยดีกว่า
เออ อันนี้
เพราะว่าซื้อ
ทำขนมไปขายบ่
ไม่ได้ขายจ้าทำไว้กินนี่แหละจ้ะ
อ๋อแสดงว่าเงิน
แต่ถ้ามัน
อะไรนะ
แต่ถ้ามันหลายก็จะว่าขาย
อ๋อ โอเคโอเคหวังว่าครั้งหน้าจะได้เจอกันอีกนะครับ
เออทำไมอ๋อแล้วไปเก็บทุเรียนแล้วไปเก็บอะไรต่อปะ
อะไรนะ
เธอไปฟาร์มทุเรียนแล้วเธอฟาร์มอะไรต่อปะ
ไม่รู้ต้องดูก่อนแต่ตอนนี้กำลังไอเรียนรู้ไอการขายของอยู่
อ๋อเขาบอกว่าถ้าจะรวยให้ไปฟาร์มเหมืองแต่ฟาร์มเหมืองต้องไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายก็เลยฟาร์มแค่ธรรมดานี่ไปก่อน
ใช่ โอ้ยอย่าเพิ่งเอาอะไรที่มันยากพี่ผมเพิ่งเล่น
เล่นได้กี่วันแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่ถึงชั่วโมงเลย
เอาเหรอเออเล่นได้4
ใช่
วันแล้วอะ
โอ้โหเห็นไหมพี่ไปไกลกว่าผมแล้ว
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเก็บก่อนเดี๋ยวเพื่อนมันชนะผม
จ้ะจ้ะ
เฮ้ยแล้วเฮาจะพึ่ง เฮาต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมึงได้เท่าไหร่ละ
เอ กูได้25แล้ว
เฮ้ยตอนนี้กูเก็บได้ 26แล้วเก็บทุเรียนเสร็จแล้วพี่ไปไหนต่อไหมเนี่ยฮัลโหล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 ไม่ได้ใส่หูฟังใช่ไหมนี่
ได้
ฮ่าฮะอะไรนะคะ
เสร็จนี่พี่ไปฟาร์มที่ไหนต่อไหมเนี่ย
เออกะว่าจะไปที่เนื้อวัว
เนื้อวัวเออเอามันมีเนื้อวัวด้วยเหรอ
เนื้อวัว ใช่เนื้อวัวได้ตังค์เยอะกว่าลองกด F10 ดูสิคะ
F10 กดแล้วพี่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กด
อ๋อโอเคโอเค
แล้วมันจะมีราคาขึ้นให้ว่าอันไหนที่ราคาขึ้นมีราคายังไง
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคพี่
แล้วก็ถ้าเอารถคันใหญ่มาที่เขาแถมมาให้ใช้7 วันอ่ะมันน่าจะฟาร์มของได้เยอะกว่ามันได้ครั้งละ240อ่ะ
อ๋อ โอเคพี่ขอบคุณครับ
ใช่
<laughs> ดีใจเย็นๆ เพื่อตอนนี้กูตันแล้ว
เป็นไงบ้างวะ ตันแล้วบ่
เออ
กูไปเก็บในรถมาอีกใส่ไป10หน่วยเดี๋ยวกูจะเก็บอีก10 หน่วย
เอามันเอาเข้าไปในรถได้เลยเหรอ
ได้ใส่ท้ายกระโปรงรถ
เออวะ เอาแล้วมันเข้าไงวะเฟิร์สมันเอาเข้าในรถยังไงอะ
กดตัว L เพื่อนแต่มันน่าจะได้เฉพาะเจ้าของรถ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออปาไปขายปะ มึงเก็บได้อีกเท่าไหร่เนี่ย
กูเก็บอีก10
โอเค
ดู
อะไร
มึงทำไมมึงไม่ขอเบอร์เขาไว้วะ
ร้อง
โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยมึงเนี่ยไม่ขอเบอร์เขาไว้
มึงต้องทำให้กูดูแล้วมึงต้องทำให้กูดูก่อน
ได้ได้เพื่อนได้
เออ
ต้องขอเบอร์เขาไว้นะ
มันได้เหรอ
ได้ดิ
ไหนไหนมึงต้องโชว์กูละ เอา
เอ้า
เอามันขึ้นรถไม่ได้
รถเป็นอะไรอ่ะ
เอาไปขายอ่ะ
ไม่ใช่เราต้องเอาไปขายเพื่อน
เออเขาแนะนำมาเมื่อกี้ให้ไป อะไรนะเนื้อหมูอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไปทำเนื้อหมูใช่ไหม
เออ
ไอใช่ตัวที่เราไปทำเมื่อกี้ปะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อวัวหรือเปล่า
เนื้อวัว
เออมันมีใช่ไหมเอาไปขายก่อนไหนบอลหรือว่ายังไง
เราไปฟาร์มเนื้อวัวก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาไปขายครั้งเดียวมันจะได้คูณสอง
อ๋อมันเอาไปขายที่ ตอนนั้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพื่อนใช่
เอาเฮียแม่งไปเจอกันอีกแล้ว
<laughs> โลกมันกลมจัดขอเบอร์เพื่อนขอเบอร์
เฮ้ยถ้าเกิดขอเบอร์เขาจะให้เบอร์มายังไงวะ
ให้เดี๋ยวเราก็เมมไว้
แบบเบอร์จริงๆเลยเนี่ยเหรอ
เบอร์ในเกมดิเพื่อน
อ๋อ
เบอร์ในเกมเพื่อน
ไหน ไหนมึงลองดิ
กูไม่กล้ามึงต้องโชว์แล้วไหมอ่ะมึงต้องโชว์แล้วไหม
<laughs> โอ้โหอะไรวะ ถ้าเกิดกูไปยืนบนรถเขาจะเป็นไรไหมอะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไรยืนได้
อะไรนะพี่
กดนั่งปุ่มไหนอะ
<laughs> กดนั่ง control พี่
ยืนเดียว
control
กระโดดเหรอ
<laughs> ได้ ได้ เอาพี่เพิ่งเล่นเหรอ
อ๋อ เพิ่งเล่นดิ
อ๋อโอเคพี่
เราจะไปขายทุเรียนเราจะไปเก็บ เก็บกระเทียมกันไหม ค่อยไปขายมี
มีด้วยเหรอ อ๋อนี่ไปใกล้ๆนี่ปะ
แมนกระเทียมเลย30ตังค์อาจจะเก็บแป๊บเดียว
อืม แล้วทำไมต้องมีแบบนี่มายืนตรงนี้ด้วยวะเฮีย เพื่อนกูเต็มละ
เป็นแบบว่า
เออ มึงเหลือเท่าไหร่
ปะ ได้16อัน
โอเค สนซะเนาะ
อันนี้กูเซียนแล้ว
ยีด
<laughs>
มีการเซียนด้วยเนี่ย เออเป็นหม่องขายของโดยเฉพาะเลยทางมึงเนี่ย
แมนถ้าภาพหยังก็มาขายนี่เบิดเลย
เออ มันมีที่เดียว
ใช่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 
ไหนอะไรที่ขายได้บ้าง เฮ้ย ขายเนื้อเนี่ยใน300
ได้3,400
3,400 4,000
ทุเรียนขายได้จักบาท
ทั้งหมดมึงได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ได้4,000กว่า
เออคือกัน
ตอนนี้กูมี17,000ละ
17,000บ่ ได้
อ้าวรถหาย
เอา
ไอ้เหี้ยรถหายอยู่
ฮะ
รถหาย
มีคนเอาไปบ่
เออ
อย่าว่า
กูล็อกรถอยู่นะเมื่อกี้
เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะเราย่างเมื่อวะ
ไปส่งกาลาดหน่อยได้ไหมครับ
เออ
ไปส่งกาลาดหน่อยได้ไหมครับ
มันจะไปไงวะมันนั่งได้สองคน
เดี๋ยวเราวิ่งไปโรงพยาบาลก็ได้เพื่อน
ไปโรงพยาบาลบ่เออไป
ไม่มีน้ำใจเอาซะเลย
ไม่เขาให้ไปแต่ว่ามันนั่งได้สองคน เฮ้ยเราขโมยรถมันได้ไหมวะ มันล็อกรถด้วยไอ้เหี้ย มันล็อกรถตัวไหนนะ
กดไปอยู่
ตัวอยู่ปะ
แมน
ไปใช้ห้อง แล้วกูนี่นะ ไปใช้เพิด
ไปหมองนี้ก่อน
ห้องใด
หมองที่กูมากอะ
มันมีสื่อปืนอยู่มันปะ เพิด เฮ้ยฮัลโหล เอาเปิดประตูแล้วกูทำไมอะ